สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ
อยากจะมี react
วันนี้นะคะเป็นอยากจะมี React Comeback แล้ว แต่วันนี้เป็น Special EP ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับช่อง
แกเอาไง
ถูกต้องนะคะเป็นช่องแก๊งเพื่อนของดิฉันเอง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมา React นะคะเพลงของวง New Country กันนะคะ เป็น New Single เพิ่งปล่อยมาวันนี้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแนะนำสมาชิกก่อนนะคะ ทุกคนเป็นหน้าใหม่ในช่องฉันหมดเลยเริ่มจากแกก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อออมซับนะคะ มาจากช่องแกเอาไงฮะ
อ่า
ปีเตอร์แกเอาไงจ้า
เออ
กระแตแกเอาไงคะ
เออ
สวัสดีค่ะ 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 และสวัสดีค่ะ กุ้ยเฟย แกเอาไงคะ
วันนี้เราจะมานะคะ reaction นะคะเป็น MV นะคะ เพลงใหม่ของวง New Country ของเรานะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า Super Star โอ้
อุ้ย
คือต้องบอกเลยว่าช่องเราเนี่ยเคยเต้นเพลงนี้ตั้งแต่ MV ไม่ปล่อยออก
MV ไม่ปล่อย
ณวันนี้ปล่อย MV ตัวเต็มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันว่ายังไงนะคะ
อยากดูอยากดู
ก็จะมี 6 คนเนาะมีพี่เอมโบนะคะ มีพี่หนูน้องตินตีนน้องกีตาร์แล้วก็น้องมาซีและน้องกิ๊กเนาะนะคะ6คนค่ะอ่ะโอเค พร้อมยังดูเลยไหม
พร้อมมาก
มาโอเคค่ะไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะหนึ่งสองสามเป็นความเป็นแบบว่า
เป็นธีมแบบอันนี้เหรอ
เป็นธีมแบบไทยไทยไทยอยู่นะคุณเหรียญ
ทำบุญเหรอแรง
เป็นตู้ดูดวง
หมอดูจะทำนายไทยทักว่าจะเป็นที่รักแบบเวอร์วายหมอดูท่านฟันธงน้ำปาว่าจะดังคักคัก famous ไลลาย Just waiting time to shine
เฮ้ย
แค่รอเวลาช้าๆเปล่งประกายก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เออ
มาเป็นซุปเปอร์สตาร์มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์สตาร์ก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เป๊ะอ่ะ
มาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เฮ้ย
ซุปเปอร์สตาร์
เกลียดมาก
มีคนแอบมอง
ซุปเปอร์สตาร์
เฮ้ย
พอปลามามาเพื่อนเว้า about my story พระบิลิตอิลิว่าคอยนี่ลูกฟ้าประทานฝันเห็นดาวตกพายุกันโชกท้องฟ้าคำราม
เฮ้ยฟังลา
If it
เฮ้ย
that moment thunder ฟ้าตามเสียงฟ้าบ้านสั่นสะเทือนเลยลั่นปัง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 เย้ Happy birthday ซุปเปอร์ซุปเปอร์สตาร์มาเป็นซุปเปอร์สตาร์มาเป็นซุปเปอร์สตาร์
คือทุกคนเป็น
ทุกคนเกิดมาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เกิดมาเป็นแต่ว่ายังไม่ได้เป็น
ยังไม่เป็น
กำลัง
บ่ต้องมีซุปเปอร์สตาร์ ซุปเปอร์สตาร์
นี่
I love dancing singing lighting แสงสี Love to
ส
love party lovely girlfriend
เพื่อนมีแฟนออนบัดเราดอนมีแต่ลูกออนร้องเพลงเอ้ยชะเอ้ยเอ้ย
มาแล้ว
Remember my name
จะได้เป็นดาวแฟนเอาตัวเด้ง
ใครพ่อเขาเหรอ
พ่อบี
พ่อบีน
พ่อบีนเลย
We are พร้อมเป็นซุปตาร์
อะไรมาแล้ว
มาเป็นซุปเปอร์สตาร์มาเป็นซุปเปอร์สตาร์
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ซุปเปอร์สตาร์
เป๊ะอ่ะ
มาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เปิด
เฮ้ย
มาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เฮ้ย
คุณลุงเขาใส่เหรียญที่ใส่เหรียญเมื่อกี้
สตาร์
เนี่ยเห็นไหม
มาแล้วเว้ยมาแล้ววาลีครั้งจ้าซุปตาเข้ามาซุปเปอร์มีชิเซ่ซุปเปอร์ไม่ชิกว่าซุปเปอร์เล่งเด้งเนอซุปเปอร์ลาลำซีซุปเปอร์เซเว่นซุปเปอร์เกเซซุปเสฉวนหอยลายลองตายอ้อหอฮีโร่สตาร์โดนัลด์ทรัมป์สต็อปซุปเปอร์ด็อกเซเว่นกูไม่ดูซุปเปอร์
เป็น feel แรป
วีแมนแดนเมกาอย่ามาฟูมาดูหน้าวันที่ซุปตาไทยแลนด์ Everybody
อุ้ย
ว้ายเขาไม่สุดเลิศมากเฮ้ย
เลย
วิมีเด็กแดนละ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยกูเป็นดีอ่ะ
อุ้ยแดนแดน
โอ้ยมาแอบซ้อม
เขาเต้นเก่งขึ้นทุกเพลงเลยนะแบบท่าเต้นอะไรยากขึ้นเรื่อยๆเลยวงเนี้ยเฮ้ยเขาแต่คำว่า
น่ารักจัง
เคป๊อปก็สวยเฮ้ย
เฮ้ยท่อนบิดเหรอ
ทันบิดทันบิด
ก็อยากจะชวนเธอมาเป็น close fan
เฮ้ย
อยู่ standby รอ support ความฝันกันก็พอ
นี่
รอวันที่ฉันนั้นกองฟ้า
เออยังไง
เฮ้ย
อุลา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 ซุปตาสมัยแล คอยปังปะละลังนะพี่จ๋า ปังปะละลังนะพี่จ๋าซุปตาอย่าลืมสัญญา close fan กูซิงเกอร์ต้องเจอกับกูแฟนจะเคียงคู่เคียงข้างตาม plan I know you can
สวยอะ
ซุปเปอร์สตาร์คอยปังปะละลังนะพี่จ๋า ปังปะละลังนะพี่จ๋าเดบิวต์สตาร์แต่หน่อยหน้ายิ้มเป็นหนูจะชูป้ายเชียร์ให้สุดแขนจะร้องเต้นกรี๊ดให้สุดแรงจะเป็น best fan ซุปเปอร์สตาร์ best super fan
เฮ้ย
ซุปเปอร์สตาร์
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดตา
มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ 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 ซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์คือซุปเปอร์สตาร์
ติดหูอ่ะ
เออ
เลิศปิดจบในจึ้ง
อุ้ยมีอะไร
กลับมาที่เดิม
ก่อนจะเป็นซุปเปอร์
โอ้ยจบแล้ว
ซู
เปอร์สตาร์ อ่ะจบไปแล้วยังไงอา recap เขารู้สึกสั้น
ว้าว จึ้งอึ้งตาช
ๆ เออ อ่ะโอเค ยังไง
ยังชอบความแข็งแรงของการเต้นของเขาเหมือนเดิมคงเส้นคงวา improve กันแบบทุกๆ MV เลย แล้วเพลงเนี้ยติดหูมาก
ใช่ แล้วชอบตอนท้ายที่แบบว่าเอาสองคนเข้ามา
เออ
ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย
อะไรอย่างเงี้ยล่า
เพลงนี้ตัว main เพลง main ของเพลงมันอาจจะเป็นของผู้ชายแล้วก็มาเป็น featuring สองคนเนาะนะคะ
ชอบ story
เออ
แต่ว่าไม่รู้ว่าไม่อาจจะ recap ตรงนี้ไม่ทันเผื่อถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยว่า ฉันอยากรู้ว่า ผู้ชายคนที่มาหยอดเหรียญ
เออ คุณลุงอ่ะ
ที่อาจจะเป็น feel แบบให้เป็นแมว
คน
อันนี้หรือเปล่าเหรียญนำโชคอะไร
ฉันว่าน่าจะเป็นคนที่เป็นแบบคุณลุง
หรือว่าแมวมองนี่หรอเทพ
feel แมวมอง
ฉันว่าน่าจะเป็นเทพจำแรง
เทพจำแรงหรือเปล่า
เอออะไรอย่าง
หยอดปุ๊บเป็นเลย
เป็นซุปเปอร์สตาร์เลย
เพราะเขาเกิดมาเพื่อเป็น
ซุปเปอร์สตาร์เออ
แต่ฉันเดาได้ปะ
ว่า
เขาอาจจะทำไม่รู้นะยังไม่ได้อ่านแบบ interview อะไรแต่ว่าแบบฉันคิดว่าเขาอาจจะเขียนจากการชีวิตเขาจริงหรือเปล่าแบบทั้งวงอ่ะ GMM มาชักชวนให้เขาไปเป็นหรือเปล่า
อาจจะเป็น
อาจจะเป็นเพราะถ้าเราสังเกตจะเห็นได้ว่าแต่ละคนก็จะมี boxing มีขายก๋วยเตี๋ยวมีตัดผมมีอะไรอย่างเงี้ยของเขาแต่ละคน
ที่ทำของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โอเค สิ่งที่ฉันชอบของความ New Country คือ มันมีเขาตั้งใจจะให้มันเป็นลูกทุ่งที่มันไม่เชย ซึ่งมันไม่เชยจริงมัน modern แล้วมันเลิศแล้วรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้มันแบบว่าเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ย
เข้าถึง
เข้าถึงใช่คือตั้งแต่เพลงแรกที่ปล่อยออกมาเลยโดนัทยังมีรู้อ่ะ
อะไรยึด
ใครจะคิดร้องกันทั้งทั่วบ้านทั่วเมืองเจนะคะ แล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบของทีมนี้นะ costume ดี
ใช่
จริงจริงจริง
ถูกต้อง
ว้าว
นักร้องเรื่องศิลปินเขาไม่ต้องพูดถึงร้องเต้นเขาเอา
เขาเป็นอยู่แล้วเขาเป็นอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันว่าน่าจะมีโอกาสได้เห็นแบบว่า stage performance ที่ว่าเป็นแบบ
T-pop stage
เออใดๆเนาะก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็นะคะ อย่าลืมไปกดดูนะคะ ติดตามนะคะกับวง New Country ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ช่องแกเอาไว้ของเรา
เฮ้ย
คือไม่ใช่อะไรมันมีมูลมันมีเหตุ
ว่าวันนี้แต่ละคนแต่งตัว
เพราะว่า
แต่งตัวแบบกลาง
เป็นซุปเปอร์สตาร์
เพราะวันนี้เราเพิ่งไป
collab อยากจะฝากทุกคนติดตามดีกว่าว่าพวกเราได้ไปถ่ายอะไรร่วมกัน
เออนะ
ยังไงก็ดู MV แล้วไปดูคอนเทนต์ต่อ
ฝากช่องแกวไงของเราด้วยนะคะปึ้งนี่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ฝากช่องอะไรของเราด้วยแล้วก็นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่ดู MV แล้วรู้สึกยังไงนะคะมาเมนต์พูดคุยกันเนาะ
มาแชร์หน่อย
นะคะ
spoil หน่อยสิว่าจากนี้เราจะ มี react บ่อยๆขึ้นอะไรยังไง
หลังจากนี้ช่องของเลมอนนะคะ ก็จะรายการอยากจะมี React ก็จะมี React มากมายหลากหลายแนวมากขึ้นนะคะ กับชิงช้าสวรรค์ก็ยังจะคงมีเหมือนเดิม 2026 นะคะ ก็จะได้เจอกับอีกเซตหนึ่งนะคะ ส่วนเซตนี้ก็จะมาเจอใน MV เพราะว่าช่องเราดูหลายอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็น MV T-pop K-pop หรือว่ารายการต่างๆ คือตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมแล้วทางช่องทางทีมอะไรเนี่ย เรากลับมา comeback 100%เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมเจอกันแน่นอนกับ 2026 ที่กำลังจะมาค่ะ
อยากให้เราดูอะไรคอมเมนต์
คอมเมนต์อยากให้ react อะไรคอมเมนต์นะคะ เออเนาะ
ถ้าไม่กดเนี่ย ปิดมือถือแล้วซัดทิ้งลงไปเลยนะลูก
กดอะไรพูด
อ๋อกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งมีไหม
มีก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็แล้วว่าเราทั้ง5คนก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย